ก่อนอื่นอยากทราบว่าทำไมปุ๊กปุ๋ยถึงเลือกก้อยเป็นหนึ่งในทีม
ชอบคนไทยค่ะเขาดีมากค่ะ <laughs>
รู้จักมาก่อน
ยัง I literally just met this week really, but I know she's a good player and that's why I chose her.
ใช่เขาบอกเพิ่งรู้จักกันอาทิตย์นี้นี่แหละ แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดี ก็เลยเลือกเขาเป็นเพื่อนเป็นหนึ่งในทีม
แล้วเมื่อรู้แล้วจำนวน 4 คนที่อยู่ในทีมเดียวกันนะรู้สึกไงบ้างฮะว่าทีมเราจะมีโอกาส
อืม
ทำสกอร์ดีไหม
Yeah, ทำแบบดีดีดีมาก
ดีมาก
<laughs> ทำเยอะมาก
ทำเยอะมาก
No, yeah, we made lots of birdies early. So we just did really well, and obviously we were very happy and laughing a lot. So yeah, we just have fun.
อือฮึเขาก็บอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นก็ทำเบอร์ดี้ได้เยอะมาก แล้วก็เลยทำให้มันสนุก แล้วก็ทีม dynamic ก็คือแบบว่าดี แล้วก็หัวเราะตลอดทางมีแต่ความสุข
ให้พูดถึง amateur คนเดียวในทีมหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Yeah, so talk about the like amateur and
Oh, yeah, no, he was great today.
the team.
Yeah, obviously he contributed a lot. So yeah, we're very, very lucky with his play, and he hits it long too. I'm very impressed.
ใช่เขาบอก amateur เขาก็คือตีดีตีไกลด้วย เขาก็บอกว่า happy มากที่ได้มาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมทีม
มีการวางแผนการเล่นไหมคะก้อย
ไม่จริงๆก็ไม่ได้มีนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างเล่น เพราะว่าอย่างน้อยก็แบบเหมือนทุกคนรู้ว่าหน้าที่ตัวเองว่าต้องทำ making birdies keep making birdies อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ถามน้องที่เป็น amateur ค่ะรู้สึกไงฮะได้เล่นกับ 3 โปรระดับยูโรเปียนทัวร์และก็มือหนึ่งไทยแอลเมื่อปี 2019
ก็ตื่นเต้นมากครับ ทุกคนตีดีมากช็อตทุกช็อตดีมากก็ทำให้ผมต้องตีให้ดีครับ ก็วันนี้ได้ช่วย contribute ให้ทีมนิดหน่อยก็รู้สึกดีใจมากครับ
ค่ะ แล้วก็โปรที่สุ่มมาค่ะน้องจ้าถามรู้สึกไงที่ได้ร่วมทีม
How do you feel being part of this team, the leader, since you're part of like the third like random draft?
Yeah, it's great playing with Whitney and Chonlada. It's been fun on the course and we cheated each other, so it's been really fun.
อือฮึเขาก็บอกว่าสนุกมากที่ได้เล่นกับทีมนี้ก็วันนี้เล่นดีด้วย แล้วก็เป็นทั้งทีมน่ารัก ก็เลยยิ่งสนุก
พรุ่งนี้วางแผนยังไงครับพรุ่งนี้
Any game plans for tomorrow?
ต้องสู้ๆนะคะต้อง
สู้ๆนะคะ
สู้ตายสู้ตายสู้ๆนะคะ
Yeah, exactly. No, we stay patient. Again, have fun. Just stick to the game plan, and yeah, that's it, really.
ก็เล่นเหมือนเดิมใช้เล่นไปเรื่อยๆ สนุก happy อย่างนี้เหมือนเดิม ก็พรุ่งนี้ขอให้เบอร์ดี้เยอะๆนะคะ
Yeah.
นิดนึงนิดนึงเรามีความรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ครับว่ามีการจัดกันแบบเนี้ยเราชอบไหมการจับคู่กันแบบเนี้ย
เป็นครั้งแรกของทั้งสามคนเลยค่ะ
ไม่ใช่ This is not your first time playing like this, right?
Oh, no. I've played in every one. So yeah.
เขามีอยู่แล้ว แต่ว่า for me it's the first time.
เขา
But these two played before.
เขา win ที่ Jeddah ค่ะ
อ๋อ
Already, yeah.
ที่เจด้า
With Team Pedersen last year. Yeah, they won already. So I already have a champion.
Congrats. Congrats.
Yeah. Yes, this is a very strong team.
Yeah.
Strong team.
<laughs> It's starting to make sense now.
Very strong team.
Yeah. Yeah, I'm excited for tomorrow.
Yeah.
โอเค
Okay.
<laughs>
Okay.
Have a good luck tomorrow นะคะ
Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วน้องมา